สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ รวม 2 วิธีผูกเชือกยึดคาราบิเนอร์ ด้วยเงื่อน Bull Hitch นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆในการผูกเชือกคาราบิเนอร์ แล้วจะทำให้เชือกยึดได้อย่างมั่นคง ตัวกระบาดของเชือกห่วงเชือกเนี่ยจะรัดเชือก 2 เส้นที่อยู่ชิดกับคาราบิเนอร์นั่นเอง ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ถ้าพร้อมแล้วมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เราจะเตรียมเชือกในการที่จะผูกเนี่ยนะพับมาครึ่งหนึ่ง แล้วนำอุปกรณ์คาราบิเนอร์มา วิธีแรกเราจะใช้ ห่วงเชือกเนี่ยสอดจากข้างล่างขึ้นบนสำหรับคาราบิเนอร์ พอได้อย่างนี้แล้วก็เอาห่วงเชือกครอบไปยัง คาราบิเนอร์แล้วดึงลงมาข้างล่าง จะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นดึงห่วงเชือกมา ประมาณหนึ่งเพื่อที่จะ ทำเป็นเชือกรัด เชือกหลักสองเส้นบิด ไปข้างใดข้างหนึ่งข้างขวาก็ได้ข้างซ้ายก็ได้ ในที่นี้เราจะบิดขวานะครับ พอบิดแล้วเนี่ยเราก็เอาไปครอบคาราบิเนอร์อีกเช่นเดิม แล้วดึงลงไปข้างล่าง พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จัดดึงเข้าที่เลย ได้แล้วครับ วิธีแรก Bull Hitch นะครับ ต่อไปวิธีที่2วิธีที่2วิธีที่2เราจะขมวดเป็นหูเชือกเช่นเดียวกัน แล้วพับลงมาที่เชือกเส้นหลัก หลังจากนั้นเราก็ใช้ หูสองหูเนี่ยพับเข้าไปประกบกันแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะใช้หูที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือหูข้างล่างเนี่ย สอด เข้ามาที่หูแรก แบบนี้ แล้วก็บิดประกบกัน กลับมาอีกทีหนึ่ง นะครับเรา หลังจากนั้นก็ สอดเข้าไปยังคาราบิเนอร์ แล้วดึงจัดเข้าที่ เห็นไหมครับ ได้แล้ว Bull Hitch วิธีที่ 2สำหรับวิธีที่2เนี่ยจะเหมาะกับคาราบิเนอร์ที่เปิดได้ ส่วนวิธีแรก เหมาะสำหรับคาราบิเนอร์ที่เปิดตัวนี้ไม่ได้ เช่นห่วงวงกลมหรือ คาราบิเนอร์ที่ตายตัว นะครับ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย นี่เป็นการรวมวิธีผูกคาราบิเนอร์2วิธี นะครับ ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ